โอเคครับ ผมกับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราจะเกม Stick War กันอีกแล้วครับ มาต่อกับ part 2เลย สงคราม Stickman มา 1 2 3มาเริ่มเล่นกันเลยด่านต่อไป Magic Q มา โอเค วันนี้พี่แคทจะมาเล่น ด่านต่อไป Magic Q ครับ แม้ว่าตอนนี้จะมีคนดูไม่ค่อยเยอะแต่ว่า ครั้งหน้าเนี่ยคนดูก็อาจจะเยอะก็ได้ครับ <laughs> พูดทำไมเนี่ย โอเค มาถึงก็บุกเลย เอาเลยพวกเราบุกเลยบุกเลยบุกเลย จุบนี่นี่ตีนี่ตีป้อมตีป้อมตีป้อมนี่ตีเลยตีเลยตีเลย นี่ผมก็จะทำการตีป้อมไปอย่างเดียวเลย นี่ตีป้อม ตีป้อมนั่นตายนั่นเขาเรียกกำลังเสริมมาแล้ว ต้องขอถอยก่อน ขอถอยก่อนแป๊บนึง ชึบขุดขุด ขุดขุดอ่ะแล้วก็หนี นี่หนี เมื่อกี้ญาติผมเรียกครับ เอาเลยเราโจมตีเอ้ย เอ้ย อ้อ นี่ attack ลุยเลยนี่ ตัวที่ผมต้องจัดการก่อนเป็นอย่างแรกเลยคือจอมเวทครับดูไอเนี่ยตัวป่วนสุดเลย ไอเนี่ยตัวป่วนสุดเลย จอมเวทนี่ตัวป่วนสุดเลยโอ้โห จุบหนีก่อนหนีก่อนโอ้โหนั่นนั่นจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว นี่เอา Miner มาอีก แย่แล้วจะตายแล้วจะตายแล้วจะแพ้แล้วจะแพ้แล้ว นี่เนี่ยปาเหาะใส่ นี่ Miner ใจกล้ามาแล้ว โหจะแพ้แล้วจะแพ้แล้ว โอ้ยเริ่มใหม่ไง เอาใหม่โอ้ย มา คราวนี้จะไม่ประมาทแล้วครับมา เอา ประมาณนี้ก่อนผมจะเอา นักขุดเอา Miner มา จุบนี่ขุดขุด นี่ได้อะไรมาแล้ว ก็เอา Miner มาอีก อีกบุกไปเลย ผมนี่จะเล่นบุก โดยในด่านนี้มันจะยากลำบากนิดนึงเพราะว่า ด่านนี้จะเริ่มโหดขึ้นเพราะว่าแต่ละโหมดจะมีความยากแตกต่างกัน นี่เอา miner มาอีก2ตัว เอาละ นี่ miner เริ่มเยอะแล้วโอเคตัวสุดท้าย ขุดแรกขุดแรก โอเคบุกตอนนี้เลยเพราะว่า miner เยอะแล้ว บุกเลยบุกเลย นี่เอาธนูมาอีก นี่ยกเลิกก่อน เอาเลยลุยเลยลุยเลยลุยเลยเอานั่นมาแล้วมาแล้วนี่มาปุ๊บก็หนีดิครับรออะไร หนีดิครับรออะไร หนีดิครับรออะไร ไอ้พวกนี้ก็ตามมา ยิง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  นี่พวกนี้ตามมาแล้วเราก็ยิง ตายโอ้ยจบตีเลยจบตีเลยทำลายป้อมทำลายป้อมทำลายฐานมัน นี่ attack ลุยเลยตัวที่ผมต้องไปกำจัดก่อนคือตัวพ่อมดครับนี่ ปาเหาะไม่ทัน นี่ เดินหน้าสองครั้งก็ ปาเหาะใส่พ่อมดหนึ่งตัว นี่ นี่แหละนี่แหละโอ้โหลุยเลยพวกเราลุยเลย ลุยเลย ลุยเลย เอาละนี่เดินหน้าสองครั้งก็ปาเหาะใส่ป้อม ดูอย่างแรงอย่างแรง เสียเปียตอนนี้ของเรานี่อย่างแรง เอาละตัวสุดท้าย ไชโยโอ้ไม่นะพอจนได้ นี่ชนะแล้ว นี่ปลดล็อก ได้จอมเวท มา นี่อัปเกรดนี่ไงดาบธานอสเดี๋ยว หายไปไหนเนี่ย โอเค ต่อไป อัปเกรดตรงนี้ โอเคโทษทีเมื่อกี้อันนั้นหายครับ เมื่อกี้ที่อ่านหน้าจอมันหาย โอเคด่านต่อไป มาผมจะเอานักดาบมาสู้กับนักดาบ ก็คือด่านนี้เนี่ย จะเป็นการร่วมมือระหว่างนักดาบกับคนธนูครับที่สร้างประเทศใหม่แต่ว่าพวกเขาดันกดขี่ประชาชนครับ เราก็เลยต้องไปช่วย นี่มาดาบแรงๆพร้อมแล้วนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่โอ้โหนี่ ดาบนี่อย่างแรง ศัตรูสู้ไม่ไหว เอาไปนักดาบดีกว่า นี่เมื่อมันมาแล้วก็โจมตีเลย เอาล่ะฉันเป็นผู้นำ เดินหน้าสองครั้งแล้วก็นี่แน่โอ้โห อย่างแรง นักดาบนี่อย่างโหด นี่โจมตีป้อมเลย ตีป้อมแบบนี้เลย ชึบนี่มาแล้วมาแล้วนี่โจมตีตัวธนูก่อนเพราะว่าตัวธนูเป็นตัวปัญหาที่สุดเลย เราต้องโจมตีตัวธนูอย่างเดียวเพราะว่าตัวธนูมันเป็นตัวปัญหา นี่โจมตีโจมตี ตีไม่เลี้ยงเลย Yes เรียบร้อยชนะอย่างง่ายดาย เวลาแค่1 นาทีเองมาไปเปิดกล่องกัน มาแล้วก็นี่ ไม่ นี่อัปเกรดแต่คนอัปเกรดพลธนู นี่ตันแล้วครับ ขอไปที่ร้านค้าก่อน จะไปเปิดหีบอะไรนิดหน่อย ชึบเอาหีบ นี่แล้วก็เปิด มาดูซิได้อะไรโอเคได้เพชรโอ้โหได้เพชรเป็นร้อยนี่ได้ซอมบี้โอ้โหนั่นได้ของดีทั้งนั้นเลย มาขอไปลุยด่านนี้กันก่อน ด่านนี้คือด่านเมจิคิวอีกด่านหนึ่งครับ แต่รอบนี้เนี่ย ด่านจะยากกว่าเดิม แถมมากับนักเวทหญิงด้วย นี่ไงนักเวทหญิง นักเวทหญิงมีพลังแห่งการฟื้นฟูอย่างเดียวเลยเป็นตัวหรือคือตัวฮิวก็ว่าได้ครับ นี่คุณเพิ่มความเร็วอีก นี่คด ขอโปรอะไรนิดหน่อย ชึบ นี่ ผมก็ถล่มป้อมไปแบบนั้น แต่เดี๋ยวพวกมันจะโชว์พลังให้ดูครับ ขอถอยไปหนึ่ง เดี๋ยวรอบนี้ผมจะใช้สเปียร์ตอนด้วย ปึ๊บ นี่เอา สเปียร์ตอนมา โอเคฉันมาแล้วสเปียตอนตัวแรกมาแล้ว อ่ะเอาไมนอลมาเพิ่มอีก มาบุกเลยบุกเลย มาเดี๋ยวจะเล่นเป็นสเปียตอนดีกว่าเพราะว่าในเกมเนี่ยสเปียตอนเป็นตัวที่ได้รับความนิยมที่สุด นี่เดินหน้าสองครั้งแล้วก็มาเหาะนี่ไงมันปล่อยท่าไม้ตายแล้ว นี่ไงมันปล่อยท่าไม้ตายแล้วแล้วดูพ่อมดก็มาเลย นี่ คนนี้เร็วเลย นี่ เอาเลยลุยเลยลุยเลย รอบนี้จะฆ่ายากนิดนึงเพราะว่าตัวฮิวมา เพราะว่านักเวทหญิงมาอ่ะ นี่แอคแท็กลุยเลย ผมต้องไปฆ่าตัวพ่อมดก่อนเพราะว่าตัวพ่อมดเป็นตัวอันตรายที่สุดแล้ว นี่เดินหน้า ปลาเหาะเดินหน้าสองครั้งแล้วก็ นี่แหละปลาเหาะไปเฉียดหัวเต็มๆ ตัวนี้ใช้แล้วใช้ตัวนี้ ใช่เจ้าตัวนี้โอเค มาเอาเลยพวกเราลุยเลยลุยเลย ลุยเลย โอเคตอนนี้ก็บุกได้แล้วครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะใช้พลังครับเพราะพลังมันใช้ได้แค่ครั้งเดียว ชึบ ถ้าใครเคยเล่นก็ถือว่าโชคดีแล้วครับ ถ้าใครไม่เคยก็พลาดแล้วไปโหลดกันได้ใน App Store และ Play Store ครับ นี่จัดการนักเวทยิงก่อนเพราะมันตัวปัญหาสุดเลย เพื่อนมาช่วยจัดการมันหน่อยได้ไหม เออได้เฮ้ยโจมตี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 นี่ เรียบร้อย นี่เอาเลยลุยเลยลุยเลย ลุยเลยนี่ชนะแล้ว แล้วก็ได้นักเวทหญิงมา ลุยด่านต่อไปกันด่านสเปียตอน กับ อาชิดอน จับนี่ ขุดอย่างเร็วขุดอย่างเร็ว นี่แล้วก็พาพวกไปบุกมาผมขอคุมเป็นตัวนี้แล้วกัน มา นี่สเปียตอนงั้นเหรอมาดิ นี่แหละนี่เนี่ยรอบนี้มันจะอึดหน่อยครับแต่ว่าแต่อย่างน้อยมันก็สู้เราไม่ได้ อันนี้มันถอยแล้วเราก็หนี ครับ นี่ขุดแร่ให้อย่างเร็ว ผมจะขุดแร่ไปเรื่อยเพื่อเอานักธนูแล้วก็เอานักดาบ มาทะลุลุยเลย โอเคพวกเราลุยเลยวิ วันนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรนิดนึงครับเป็นแค่การเล่นไปเฉยๆแต่ว่า ก็ดูให้มันสนุกสนุกก็พอ เอาละลุยเลย เดิบเอา อย่างไกล นี่โจมตีโจมตี เอาเลยพวกเรา บุกบุกบุก โอ้ยนั่นมาแล้วหัวหน้าเอาไงดีจัดการหมดเลยจัดการมันเลยจัดการมันให้หมดเลย นี่สเปียร์ตันเป็นหัวหน้ารอบนี้สเปียร์ตันเป็นหัวหน้าสเปียร์ตันโดนรุมสเปียร์ตันโดนรุม นี่ตัวนี้ไม่ต้องหนีเสียสละไว้เป็นผู้เสียสละ เอออาย หนีก่อน นี่เราสเปียร์ตันมากันเต็มเลย อ่ะลุยเลยไม่กลัวแล้ว ต้องไปโจมตีตัวธนูก่อนเพราะว่า ตัวนี้มันเป็นตัวปัญหาสุดเลย นี่ตัวธนูเป็นตัวปัญหาสุดเลย โจมตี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  ร้องเพลงไปเรื่อย โอ้ยเจ็บไปทางหัวใจข้างในอย่างตรง นี่สู้สู้ดิมาดิก็มาดิก็มาเด้ ก็มาดิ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  ก็มาดิ เออตาย นี่ ตีตี ตีป้อมตีป้อม yes ชนะแล้วครับ โอ้ใช้เวลาตั้ง3 นาทีมา ผมจะอัปเกรดนี่เลยสเปียร์ตัน ต่อไป ขอไปลุยด่านนี้ก่อนเลยครับ ดินแดนอำมหิต ดินแดนอำมหิต มา ลุยดินแดนอำมหิตก่อน จะเล่นให้จบในคลิปเดียวเลยดีไหมเนี่ยโอเค นี่ตะลุยดินแดนอำมหิตนี่พมันบุกมาแล้ว อำมหิตตายหมดเลย มีทั้งพ่อมดอำมหิต นี่โจมตีนี่โจมตีนี่โจมตี นี่ของเราจะได้เปรียบครับ มาเดี๋ยวตีดินแดนนี้เสร็จผมก็จะตี อีกดินแดนหนึ่งแล้วก็จะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เลย ครับ ตีไปเรื่อย ขุดขุดขุด ทำไมชอบขุดหลอดเลยอะนี่ไม่ให้ขุดแร่เว้ยไม่ขุดแร่ อุ้ยมันมาแล้วไม่ยอมให้เขาขุดแร่ด้วย เอาไงดีครับวันหน้าตีพวกมันให้หมดเลย นี่ยิ่งอัปเกรดสเปียร์ตอนความแรงก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น ความแรงของการปาหอกก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเน็ตมันของเขาก็นี่ปาหอกอย่างแรง นี่เอาจอมเวทด้วยเอาจอมเวทมาเอาจอมเวทมา โอเคได้แล้ว ถอยก่อน ถอยก่อน ไหนมันก็หนี นี่ คิดว่าเราล้อเล่นเนี่ยเหรอ โอเคโอเค เดี๋ยวเมื่อกี้เป็นเสียงของญาติผมครับ เมื่อกี้เสียงญาติผมครับ ที่ผมรู้ก็เพราะเมื่อกี้เป็นเสียงญาติผมอะนี่ซัมมอนลูกน้องออกมา มาดิแกมาดิมาดิ นี่เดินหน้าสองครั้ง นี่ปลาเหาะโดนหน้าอกเต็มๆ โอเค นี่โจมตีโจมตี มินเนี่ยนสูงสุด นี่ ฝ่ายเราเริ่มเสียเปรียบแล้วหนีหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอ้โหดูเดินช้ามาก ไอ้นี่เดินช้ามาก เดินช้าอย่างกระเต่าเลย โอ้แล้วก็หนีก็ตาย โจมตีเลยกว่า ธนู versus ธนู นี่ เอาเลยลุมมาเลยลุมมาเลย เอาตัวที่มีหอกก่อนเอาตัวที่มีหอก ไล่ตามไปแบบติดๆนี่เดินหน้าสองครั้ง นี่ปลาเหาะโอ้โหนั่น ปลาเหาะไปโดน รูปปั้น แล้วนั้นก็โดนรุม โอ้อย่างยากนะเนี่ย อย่างยากนะเนี่ย โอ้อย่างยากนะเนี่ย นี่ตีตี ตีตีตี ถึงแล้วก็ชนะ โอ้โหใช้เวลาตั้ง4 นาทีกว่าชนะได้นี่ ได้ skin ใหม่พ่อมดอำมหิต นี่ใส่ skin เลย แต่ว่าไปมันก็ซื้อ skin ได้เลยนี่ ถ้าเกิดว่าผมซื้อ skin เนี่ยข้อดีคือ มันเนี่ยจะลดราคาให้ ผมว่าไม่ซื้อดีกว่า มา ดินแดนสุดท้ายผมจะบุกดินแดนนี้เป็นดินแดนสุดท้ายและ part 3ค่อยต่อกันนะครับ มันจะใช้แต่นักดาบเพราะว่า อันเนี้ยนักดาบสุดท้ายสุดแล้วดินแดนแห่งโนแมนดินแดนของพวกยักษ์ที่ไร้จิตวิญญาณ <laughs> ไร้จิตวิญญาณกันเหรอแต่แกโดนแน่พวกโนแมน ยักษ์แห่งยักษ์ไร้จิตวิญญาณ อ่ะ อันนั้นพวกมันล้อเล่นกับเราเหรอที่ว่ากูล้อเล่นด้วยเหรอ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ยักษ์มาแล้วนี่ไงพี่ใหญ่มันมาแล้ว นี่เอา spear ต้อนด้วยเลย นี่ไปทางด้านหลัง นี่แล้วก็โจมตีทางข้างหลังนี่วิธีการโจมตีก็จะมีอย่างนี้นะครับ นี่ให้โจมตีทางข้างหลังแล้วก็ นี่เดินอ้อมไปข้างหลังแล้วก็โจมตี มาทางข้างหลังแล้วเราก็ต้องถอยด้วยครับ ถ้ามันหันมาก็ต้องถอยด้วยครับ ที่ผมรู้ว่าผมเคยเล่นหลายครั้งแล้วผมก็เลยถนัดแบบนี้ครับเดี๋ยวเราถอยทำไมถอยทำไม อ่ะชึบนี่เดินหน้าสองครั้ง ปาเหาะ ขอถอยแป๊บนึง ขอถอยแป๊บนึง อันนี้มาแล้ว มาปุ๊บก็โจมตีเลยไม่ยอมให้ขุดแร่ง่ายๆอันนี้ให้มันนี่ล่อให้มันไป โอเค ขอโปรนิดหน่อย นี่จะเอาโปรอีกแล้ว นี่ เอาไปเลยสองอัน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ขุดขุดขุด ส่วนผมก็จะบุกไปรอนี้เลยครับ นี่ขุดอย่างเร็วขุดอย่างไว ไปดูท้องเราได้ดิ ท้องอย่างเยอะเลย นี่ถล่ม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 
Man the fort. Defend.
ถล่มเลย นี่ โอเค นี่ผมจะเล่นเป็นสเปียร์ตอน จะอ้อมไปทางด้านหลัง ผมจะอ้อมไปทางด้านหลัง นี่อ้อมไปทางด้านหลัง เดินหน้าสองครั้ง แล้วก็ ปาเหาะใส่หลังมัน ปาเหาะใส่หลังมัน แล้วก็นี่ เดินหน้าสองครั้ง แล้วก็ ปาเหาะใส่ แล้วนี่ แล้วมันก็ตาย นี่ทำงานสูตรเดิม อ้อมไปทางด้านหลัง แล้วก็ตีทางข้างหลังนี่กดรัวๆแบบนี้ เดี๋ยวเล่นเป็นตัวนี้ก่อน เดินหน้าสองครั้ง ต้องลดไปที่เดินหน้าสองครั้ง แล้วก็ ปาเหาะ เดินหน้าสองครั้ง แล้วก็ นี่ปาเหาะ แล้วก็ชนะ โอเคชนะแล้ว นี่ได้ยักษ์นอร์แมนมา คนละนอร์แมนนะครับ นี่อัปเกรด โอเค งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็ สนุกมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง Cat Easy One ด้วยนะครับ